สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสามทุกคนนะคะ คุณครูสมหมายชัยวิสารนะคะ หรือครูก้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนกันในหน่วยของอ่าเรื่องของการปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เรื่องอันตรายรอบตัวเรานะคะ ก็เราก็จะมาดูกันนะคะว่าในรอบๆตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะที่เป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะ ในวัยเด็กของเรานี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ครูเห็นหลายคนเลยนะคะ ชอบกระโดดโลดเต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะบนโซฟาหรือบนเตียงนะคะ อันนี้ก็ถ้านักเรียนกระโดดจนสนุกมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ตกลงมาได้รับบาดเจ็บได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ควรทำหรือไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปนะคะ บันไดนะคะ บันไดไม่ใช่ที่ที่สำหรับวิ่งเล่นนะคะ เพราะว่าบันไดเนี่ยมันมีความสูงชันนะคะ อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยพลัดตกลงมาได้ ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยไม่ระวังนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะคะ อาจจะมีอันตรายถึงชีวิต ถ้านักเรียนเอาดินสอหรือเอาปากกาหรือเอาของมีคมมีของมีปลายแหลมๆเนี่ยอมไว้ในปาก แล้วถ้านักเรียนเกิดหกล้มนะคะ ของพวกนั้นก็จะทิ่มเข้าไปในลำคอของเรานะคะ อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ฉะนั้นห้ามอมเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ ห้ามเอาของใส่ปากนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยโรคระบาดเยอะ ห้ามเอาของใส่ปากโดยเด็ดขาดนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนไม่ควรปีนหน้าต่างหรือปีนประตูเล่นนะคะ ถ้าพลัดตกลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เราพิการนะคะ คือแขนขาใช้ไม่ได้ หรือถ้าหนักไปกว่านั้นก็คืออาจจะเสียชีวิตได้นะคะเวลารับประทานอาหารนะคะ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้เช่นเดียวกัน ถ้านักเรียนกินคำใหญ่เกินไปนะคะ หรือเคี้ยวเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็กลืนลงไปโดยที่ข้าวยังไม่ทันละเอียด หรือหมูยังเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่อย่างเงี้ยนะคะ อาจจะทำให้นักเรียนติดคอหายใจไม่ออกอาจตายได้นะคะ ต่อไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นอันตรายมากๆเลยสำหรับเด็กๆนะคะเด็กบางคนนะคะ เอานิ้วไปแหย่ที่ ปลั๊กไฟนะคะ หรือเอา ของไป จิ้มที่ปลั๊กไฟนะคะ ไฟจะดูดนะคะ นักเรียนไฟมันจะดูด จะทำให้เราถึงแก่ชีวิตเลยหรือเสียชีวิตนะคะ ฉะนั้นคุณครูขอห้ามเลยนะคะ ห้ามนักเรียนเนี่ย ไป แหย่ปลั๊กไฟนะคะ เวลาเราเห็นก็ไม่ต้องไปใกล้เลยนะคะ ทั้งในที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านนะคะ อ่า อันนี้คือภาพห้องน้ำนะคะ หรือพื้นที่เปียกแฉะนะคะ นักเรียนหลายคนเวลาเห็นน้ำดีใจกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยนะคะ ถ้ามีสบู่หรือมีพื้นที่มันลื่นเนี่ย มันอาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยทำไมคะ ลื่นล้มได้แล้วศีรษะเนี่ยอาจจะไปฟาดกับ สิ่งต่างๆที่อยู่ภายในห้องน้ำนะคะ ฉะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำหรือเหยียบพื้นที่เปียกแฉะเนี่ย นักเรียนควรค่อยๆเดินนะคะ ห้ามกระโดดเล่นเด็ดขาดนะคะ เพราะมิฉะนั้นอาจจะเป็นอันตรายได้ ต่อไปห้ามนำของมีคม ของมีคมก็อย่างเช่นมีดนะคะ มีดปลายแหลมต่างๆ ส้อมอย่างเงี้ยนะคะ เข้าไปในปากนะคะ ถ้าไม่ระมัดระวังเกิดเพื่อนหันมาพอดีผลักโดนเราเงี้ยนะคะ นักเรียนอาจจะอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ อ่า ภาพนี้นะคะ เป็นภาพที่ เคยมีนักเรียนนะคะ เสียชีวิตจริงๆมาแล้วนะคะ ทำลูกบอลหรือทำสิ่งของเนี่ยตกลงไปในคลอง แล้วนักเรียนก็ยังเล็กอยู่ก็เอื้อมมือไปเก็บไปนะคะ เอื้อมมือไปของก็ลอยไปออกไปไกลเรื่อยๆ ทำให้นักเรียนเนี่ยพลัดตกลงไปในน้ำนะคะ จมน้ำเสียชีวิตมาแล้วหลายคนเลยนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราควรบอกผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ของเรานะคะ ให้เก็บให้ จะเป็นการปลอดภัยที่สุดนะคะ อ่า แล้วก็ สัตว์เลี้ยงต่างๆที่ไม่ใช่ของเรานะคะ ห้ามไป เล่นกับมันหรือว่าไปเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าสัตว์พวกนี้ถ้า คนที่ไม่ใช่เจ้าของเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ ไม่ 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 ไม่รู้จักนะคะ ฉะนั้น เอ่อ เราก็ไม่ควรที่จะไปเข้าใกล้ เพราะเขาอาจจะกัดแล้วก็ทำร้ายเราได้นะคะ บางครั้งอาจจะติดเชื้อถึงแก่ชีวิตก็ได้นะคะ อ่า และภาพนี้นะคะเป็นการ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ไม่ว่านักเรียนจะ ออกจากบ้านหรือไปที่ไหนในที่ต่างๆนะคะ นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วก็ ล้างมือนะคะบ่อยๆ มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ บริการไว้ตรงไหนก็ให้นักเรียนกดเพื่อล้างมือนะคะ ใส่แมสปิดทั้งหน้า โดยมีปิดจมูก ปิดปากให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ไปคาดไว้ที่คางนะคะ แล้วก็เมื่อเราใช้เสร็จกลับถึงบ้านก็ให้นักเรียนเนี่ย พับหน้ากากทิ้งลงในถังขยะที่มีฝาปิดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล้างมือนะคะ ล้างมืออย่าให้มันมีเชื้อโรคติดที่มือเรา นะคะ ถ้านักเรียนระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ได้ที่คุณครูบอกไปนะคะ ก็แปลว่านักเรียนเป็นเด็กที่ น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะสำหรับในหน่วยของเรื่องความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ อันตรายที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ถ้าเรียนทำได้ครบทุกอันอย่างที่คุณครูบอกนะคะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจที่คุณครูสอนนะคะ แล้วก็เป็นเด็กดีและเก่งมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ในหน่วยนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ